สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงนะคะ ทีมงาน ฟอร์ดบานปลายค่ะ หญิงถูก Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้ค่ะ รถรุ่นที่หญิงจะนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น Ford Ranger นะคะ จะเป็นรุ่น XL Plus Sport นะคะ จะเป็นตัว cab นะคะ cab ยกสูงของเรานะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่
หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท
รุ่นนี้เครื่อง สองพันสอง นะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แรงปิดแรงบิดที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวมาชมกันว่าคันนี้หญิงแต่งอะไรบ้างนะคะ บอกเลยว่าจัดเต็มนะคะ เริ่มที่ฝากระโปรงนะคะ หญิงติดสกู๊ปเพิ่มนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงแรดนะคะ จะเป็นสกู๊ปขนาดใหญ่นะคะ สีขาวสลับกับสีดำด้านนะคะ แล้วก็จะมีทรงมีรูปแรดตรงกลางแบบนี้นะคะ ลูกลูกค้าก็ชอบเป็นทรงนี้หญิงจัดให้นะคะ ถ้าชอบเป็นทรงอื่นหญิงก็จัดให้ได้นะคะ ด้านหน้านะคะ หญิงเปลี่ยนให้ใหม่ยกชุดเลยนะคะ เป็น เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะ ก็จะมีกระจังด้านหน้านะคะ กระจังก็จะเขียนคำว่า Ford นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนะคะ จะได้เข้ากับตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี สามจุดแบบนี้นะคะ สีส้มนะคะ เวลาเปิดก็จะสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ด้านด้านตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกันชนด้านหน้านะคะ หญิงเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะ เป็นกันชนหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะ ก็จะมีสีดำนะคะ สลับกับสีบรอนซ์เงินนะคะ ก็ชุดนี้สวยงามมากค่ะ เท่มากเลยนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ของ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ก็คือมีไฟตัว C แบบนี้นะคะ ติดตั้งให้ลูกค้านะคะ ไล่มาที่ไฟตัดหมอกด้านล่างบ้างนะคะ รุ่นนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมานะคะ หญิงก็ติดไฟตัดหมอกเพิ่มให้นะคะ ก็เวลาลูกค้าสามารถเปิดเวลาฝนลงจัดหรือว่า เออหมอกลงจัดๆหรือฝนตกหนักอะไรเงี้ยค่ะ ลดการเกิดอุบัติเหตุได้นะคะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีขึ้นนะคะ มาที่ไฟด้านหน้าบ้างนะคะ จากเดิมมาจากโรงงานเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้หญิงเปลี่ยนยกเซตเลยนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมกับไฟมัสแตงนะคะ เป็นคีบแบบนี้นะคะ สามคีบ แล้วก็จะมีไฟ daylight นะคะ ไฟวิ่งกลางวันแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในโปรเจคเตอร์ก็จะมีไฟ เอ่อล้อมรอบด้วยไฟวงแหวนด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เวลาเปิดก็สวยงามมากเลย เดี๋ยวหญิงแนบคลิปเวลาหญิงเปิดให้นะคะ ด้านข้างนะคะที่ติดตั้งเพิ่มก็จะมีซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงเรียบสีดำด้านนะคะ ซุ้มล้อก็จะไม่มีการเจาะตัวถังแต่อย่างใดก็มีกิ๊บล็อกแล้วก็ซีลงานเป็นอย่างดีเลยนะคะ มาพร้อมกับชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี้เลย แล้วก็มาที่ล้อแม็กบ้างนะคะ ล้อแม็กก็จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ ยางที่ใส่ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น Monster เอ ที ทู นะคะ ซีรีส์ยาง สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ จับคู่มากับล้อแม็กลายดอกไม้สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ยางก็จะเป็นยาง all terrain นะคะ ขับได้ดีกับทุกสภาพพื้นผิวถนนนะคะ ด้านข้างตัวรถที่ติดเพิ่มมาก็จะมีสติกเกอร์กราฟิกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากจะติดลายไหน แล้วก็อยากจะเขียนคำว่าอะไรนะคะ หญิงจัดให้ได้หมดนะคะ ฟิล์มนะคะ ติดเป็นความเข้มด้านข้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ลดความร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะ เพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ เบ้ารองมือนะคะ สีดำด้านนะคะ ตัวนี้ก็ลดรอยขีดข่วนเวลาเราเปิดปิดประตูนะคะ แล้วก็ด้านบนติดเพิ่มเป็นราวหลังคาสีดำนะคะ สวยงามเท่แบบนี้เลยนะคะ ด้านท้ายรถก็จะมีครอบฝาถังน้ำมันสีดำนะคะ ติดให้ลูกค้านะคะ ลดรอยขีดข่วนเวลาเราเปิดปิดฝาถังน้ำมันนะคะ แล้วก็จะมี roll bar เหล็กสีดำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อของ Outlander นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของเขาเลยนะคะ มีไฟเบรกด้านท้ายด้วยนะคะ ตัวท็อปของ Outlander เลย ตัวนี้ก็เออใช้งานได้จริงนะคะ แข็งแรงทนทาน ลูกค้าสามารถมัดของหรือพาดของนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ กระบะ liner นะคะ ปูให้ลูกค้าด้วย ตัวนี้ก็เป็นของ Ford เลยนะคะ ด้านท้ายก็จะมีติดสติกเกอร์ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็จะมีตัวเบ้ารองมือตัวนี้จะเป็นทรงปลายดาบนะคะ ลดรอยขีดข่วนเวลาเราเปิดฝาท้ายนะคะ แล้วก็ไล่มาที่ตัวกันชนท้ายนะคะ หญิงติดให้ลูกค้าเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ ก็จะเป็นรุ่นตัวท็อปของตัว Outlander เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็มีไฟพร้อมกับมีเอ่อตุ้มบอลตัวนี้เป็นลากจูงได้นะคะ พร้อมกับมีหูลากสีแดงแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าจัดให้ครบคันเลย มาที่ไฟท้ายกันบ้างนะคะ เปลี่ยนไฟท้ายให้ลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายตัว C นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ โคมจะเป็นออกเทาสีเทานะคะ ก็ลูกค้า request มาหญิงจัดให้นะคะ เรียกได้ว่าแต่งให้ครบทั้งคันเลย เดี๋ยวมาชมด้านในกันค่ะ ด้านในก็แต่งให้นะคะ อ่าด้านในที่แต่งให้ลูกค้านะคะ ก็จะมีเบาะหนังนะคะ จากเดิมเป็นเบาะผ้านะคะ หญิงเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงแบบนี้นะคะ พร้อมกับเส้นสีแดงแบบนี้นะคะ เท่ๆแบบนี้เลย ตัวเบาะก็เกรดพรีเมียมเลยนะคะ ดูแลรักษาง่ายแล้วก็อายุการใช้งานนานนะคะ แล้วก็ไล่มาตรงพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็คอนโซลกลางนะคะ ตัวนี้หญิงก็ เพิ่มจอทัชสกรีนเป็นจอ Android นะคะ ขนาด เก้า นิ้วนะคะ ตัวนี้สามารถดูหนังฟังเพลง แล้วก็มี Navigator ให้ลูกค้าเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่า เหมือนโทรศัพท์มือถือเราเลยอะค่ะ รุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าครบครันเลย ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ รถยนต์ Ford Ranger ทุกรุ่นนะคะ แต่งแบบนี้ได้หมดทุกรุ่นเลยนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดหญิงได้นะคะ มีโปรโมชั่นมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้นะคะ หรือถ้าไม่ชอบแต่งนะคะ มีส่วนลดราคาพิเศษให้ได้ให้ด้วยนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์หญิง ศูนย์ แปด เจ็ด นะคะ หก เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก เก้า นะคะ ตัวนี้หญิงมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องวิ่งมาหาหญิงนะคะ เตรียมเอกสารที่บ้านนะคะ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ โทรติดต่อหาลูกค้านะคะ แล้วก็ชุดแต่งที่หญิงแต่งแบบนี้ให้ลูกค้านะคะ หญิงแจ้งประกันคุ้มครองชุดแต่งให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเวลาขับขี่จะได้อุ่นใจนะคะ วันนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ XL Plus Sport นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ หญิงนำรถเท่ๆนะคะ มารีวิวให้ชมกันอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ